โอ้ยอีแม่
เบิ่งแน่ครับพี่น้อง
ปาดปาดปาดพี่น้อง
พี่น้องว่าปลามาแต่ไสครับ
อุ้ยตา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 ย
โอ้แม่ว่ามีมักขนาดเด้อครับ
อุ้ย
มีปลาคอครับมัน
ปลาคอเนาะปลาคอปลาดุกบ่หลายแต่พี่น้องมื้อนี้ปลาเข็ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่8พฤศจิกายน2568จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาทางหน้าคือเก่าจ้า
ครับผมก็มาลุ้นเบิ่งครับน้ำยังมีอยู่ดอกเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า
ลุ้นเบิ่งปลาครับสีหลายปานใดครับพี่น้อง
จ้าแต่ว่าเรื่องน้ำนี่คือสิหลายอยู่ดอกอ้ายไปจ้าพี่น้องเนาะนะพ่อปามีแม่ปามีมึงจะมื้อนี้สิโศกสิมานบ่จ้ามื้อนี้พกมาสองสอบพุ่นนะจ้าพี่น้อง
น้ำรถเพิ่นสิถือดีเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า
ไปครับลุ้นเบิ่งครับ ครับผมลุ้นน้ำกันครับ ถือว่าน้ำข้าวบ่แต่ว่าก็น้ำรักแล้วครับน้ำแห่งความหวังเนาะเพราะว่า
ปามีบ่มีลมได้เนาะ
ครับผม มือสองมือนำรถนี่เพิ่นสิถือดีครับพี่น้องมือสองมือสาม
ภายในมื้อนี้มื้ออื่นอาจจะเป็นรอบหยังรอบหลังบางบ่
หลังบะ
นี่
นี่ครับ
มาแต่ไสหอยปลาดุกอันนี้
นี่ครับก็เป็นห้องเมืองเนาะแม่ป้ามีที่ไหลลงไปงานนาตอนเฮาแล้วครับก็มองแคบมองกว้างมองน้ำอังมองน้ำบ่อังแล้วครับ ลุ้นน้ำกันเบิ่งครับ ยังไหลแห้งอยู่เนาะแม่ป้ามีนี่ครับ มาในนี้ไหลแห้งครับพี่น้องสิได้ย่ามอีกหลายมืออยู่ดอกครับ ถ้าป้าบ่เบิดก่อน
มีแดดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผมมิตาได้ตาเขาอยู่ครับนี่ครับบรรยากาศ
ยากอีกป้ามือไปทีละเบิ่งนี่
ยามจนกลัวป้าสิเบิดพุ่นละโอ้มื้อนี้แฮงไหลแห้งกว่าเก่าบ่นี่
แม่น
แม่นบ่
แม่นแม่นมาแต่ทางเทิงก็แม่นมาแต่ทางเขาอัน
พุ่นครับพี่น้อง
เขาเฮาเนาะ
แม่นครับคือไหลแห้งกว่าเก่าเนาะแม่นบ่
น้ำกำลังมาที่ละเมื่อวานนี่น้ำมาบ่ทันเบิด
เมื่อคืนนี่สิไหลแห้งแล้วเมื่อคืน
ตกสองจอกจัง
สิมีบ่ละป้า
จักละของในหน้าแม่มาบ่เห็นเลยจากนี้หันเหลือแต่นี่นี่เด้ก่อนฝนสิตกนี่
แม่นครับนี่นี่ไหลมาไหลถูกทอเนาะ
พูดไหลมาตั้งแต่อาวกวางเด้ใช้กะถอดทอเมื่อเบิดเลยที่ยันหัวยันขั้วเหยียบบ่แม่นถึงถือ
เพิ่นก็ถอดแต่เกี่ยวเขาพุ่นล่ะ
มันถึงถือเด้เนาะ
โอ้
ซุมื้อนี้ใส่ท่อ
น้ำงาน
แปะหน่อยนึง
หลังหลี
ไปก่อนไปก่อน
โอ้โจ้ย
โต้ย
กันผ่านเลยครับ
ขาอ่อนหมื่น
เหมือนขี้ตม
ปลาคอหรือปลาดุก
มีถ่อบ่
พวกเนเด้อจ้ะ
นี่ครับยาม งานหน้าตอนเฮาครับพี่น้อง
อู้เดี๋ยวยามอีกเรื่อยๆ ยามอีกจนว่าน้ำสิแห้งสิพอเพิ่นที่ว่านี่ แม่ปามีว่าโอ้มื้อนี้
โอ้มื้อนี้น้ำหลายครับ
อู้ยามเละปลาเลยนาตอนเว้ย
โอ้ยเบิ่งแหน่ครับพี่น้อง
อีโพอีแม่
เบิ่งแหน่ครับพี่น้อง
ปาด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 พี่น้อง
พี่น้องว่าปลามาแต่ไสครับ
อุ้ยตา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 ยเห็นบ่เพิ่นสิเริ่มขึ้นแล้วเนาะ
แม่นครับ
อู้ได้ยามเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เออ
พี่น้องถามว่าปลามาแต่ไส
พี่เบิ่งแหน่บ่แบดบ่แบดบ่มีหยังจ้ะพี่น้องมีแต่ปลาเลยจ้ะ อุ้ย ห่วยเข้าท่าเด้อมื้อนี้เข้าท่าเลยเด้อ
ปลาเข็งเนาะ
จ้ะ ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งนะต้น
ไปเบิ่งหน้าตอนบ่
แม่น
ให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ ของเฮาสดๆครับบ่มีปลาเลี้ยงเลยครับบ่กล้าเลี้ยงไว้เลยครับนี่
แม่นจ้ะ
<laughs> เป็นปลาธรรมชาติครับพี่น้อง
เนาะ ปลาเลี้ยงนั่นสิอยู่หน้านั่นเนาะอ้ายเนาะเป็นปลาปากปลานิ่นจ้ะ
ส่วนมาก ครับผม เอา
หือ
เบิ่ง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 อู้ยกล้องอีหลีครับ
อันไหนล่ะตัวอีหลี
พุ่นน่ะ
อู
เอ้ อ
อู้ทางนั้นหัวเป็นบุบัดบุบัดบุบัดอยู่อ้าย นั่นนั่น
นี่ครับ จากปลาหยังเป็นปลาหยังแล้วครับพู้น อู้
ทำไมลอกไม่หนีอยู่บ่ไหน
มีบ่ ในหลุม
ไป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 
นี่ครับ
มาเลยได้นี่
ไปเบิ่งครับ อึบอับอึบอับ
เฮ้ย
เป็นจังไดครับพี่น้อง
อู้ โดดโดด
อื้อ ปลาหยังแม่บ่มี
น้ำลายเห็นไปน้ำกันเลยบานนี้
เอาลงไปเบิ่ง
นั่นหุ่นโดดอยู่
สิเป็นปลาหยังเท่านั้นล่ะครับ เอามีปลาคออยู่ครับ
ปลาเข็งอ้าย
ปลาเข็งบ่
คุณหมอ
บ่เห็นเลยบ่ปลาดุก
บ่ทันเห็นแล้วล่ะน้ำหลาย บ่แม่นสิได้ไปเปิดท่อในหันบ่ล่ะอ้าย อ๋ออ๋ออ๋ออ้าย มีอยู่มีอยู่ พกสองสอบเด้อพกสองสอบเด้อ เฮ้ย
นี่
เมื่อวัน12เนาะ
วัน12โลครับ
มื้อนี้ได้ยินเสียงโดดแห้งไหม อ้ายใหญ่มากพ่อ
ปลาคอบ่คือจังมีแต่ปลาคอนี่
อุ้ยปลาคออ้ายปลาคอ
โดดทั้งพี่มีแต่ปลาคอครับ
อุ้ ยนี่แม่บะหมี่มัก
<laughs> เอ้ย
สลัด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 
เอ้ยแม่ว่ามีมักขนาดเด้อครับ
โอ้ ยวันนี้กลัวหมู่บ้านครับ ไอ้
เอ้ย ยัง มีงูบ่
ใจเต้นตึกตึกบานนี่ อุ้ยงูกะมีปลากะมี
อ้าวไปเลย
งูมันบ่ตอดบ่
บ่
บ่ โอ้ย โอ้ยเสียวเลย งาน อุ้ยงูอ้าย
งูกินปลาธรรมดา
บ่ ข้าอยู่ถึงอยู่อุ้ย มื้อนี้ วันที่8 พฤศจิกายนจ้ะพี่น้อง
8
อุ้ย
อะ
เข่งคือเก่า หุ่น อุ้ยเป็นงอนเข่งเลย
<laughs> เอามัดรัดไว้ บ่มีอันนี้เนาะเอาสิเอาให้ เป็นปลาเข็งกับปลาคอเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ มื้อแรงมื้อแรง อื่นเนาะ
ครับผม
อื่นปลาดุกบาดนี้
จักเพิ่นสิลงมือใดแล้วครับจักปลาหยังสิลงมือใด
โอ้เบิ่งในน้ำบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มีไอ้รวยลาย
<laughs>
อุ้ยหมานหมานถือว่าหมานละซ้ำนี่เนาะ
ครับผม
แก่เลยบ่
แกะมาเลย ไม่หยังดอกงูกินปลาธรรมดา
ไม่มีพิษแน่นะ มีแต่ท้องเพเลยปีนี้เนาะ แต่ว่าปลาเค็งเนาะเถาะเนาะ
แม่นครับ
ปลาเถาะ
เมื่อวานนี้ลงปนกันเนาะ
แม่นจ้ะ เอ้ย เอ้า10มื้อนี้ อึ๊บ โอ้มื้อนี้มีปลาคอ เอ้าเอ้ย ไหลไปทางนั้นล่ะ หรือมาทางผีบ่ ฮะ นี่นั่นล่ะ บอกได้ว่าสิจับโทษโทษ
จับถือเลย
จับมันแล้ว อ้ายมาเก่งแท้ จับงูเลยบ่
จับเลย แกะออก
พอปานนี้สุดยอด บ่มีพิษบ่งูอัน บ่แม่นเอียนเด้ออะ
เบิ่งทางในครับพี่น้องมา เอางูออกแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าว มีปลาคอครับมื้อนี้
ปลาคอเนาะ ปลาคอ ปลาดุกบ่หลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาคอ
ยังเล่นนาตอนแซวเลยครับ ปลาเข็ง จ้ะ คือถือว่าสิลงอีกอยู่เนาะ
สิได้ยามอีกอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่ครับ
มื้อนี้ขาดเอา 10 โลเด้อ มื้อวาน 12 นี่
อ๋อ ปลาคอตัวงามแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า ไข่ก็คู่มืออยู่
ครับผม มันสิแยกกันลงนะครับ ปลาดุกนี่สิบ่ลงพร้อมปลาคอเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าปลาเข็งนี่ลงเลยนำเบิดซุปลาเพิ่นนี่ เอียนหน่อยตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม ปลามื้อนี้ครับ ถือว่าหมานเนาะ
หมานอยู่จ้า
ใส่สอบบ่
ใส่สอบ สอบเก่านะ สอบใหม่ต้องใส่ดอก แต่ว่าสิได้ยามอีกอยู่ดอก แม่ปามีว่า พี่น้องก็ถามว่า บ้านหมู่ไทเฮาบ่มีคนลักบ่ ก็
ถืกอยู่ลุง มาเหิงปานใดนี่
ไผเลยอะ
ลุงโนด
พี่น้องถามว่าบ่มีคนลักบ่ กับนาเฮาบ่มีนายเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ารอบข้างรอบแอวนี่เป็นนาพี่นาน้องจ้ะ เฮ็ดเบิดที่นา
มีกันเบิดซุคนเนาะ
แม่นจ้ะ ผู้บ่มีลีมีตอนก็มาทอ แม่ปามีก็แบ่งพี่แบ่งน้องกินหน่อยเนาะ อุ้ย โอ้ อ้าว 10 อ้ายว่าเท่าใด
บ่เกิน 10 บ่หนักแฮงดอก ปลาเข็ง
บ่สูมือวะ บ่เข็งอีติคือมือวะ
เอา มัดไว้
เดี๋ยวมากับพวกมา อ้าว ทำหน้าที่คือเก่า
มัดไว้คือเก่าครับ ไว้จะยามมื้ออื่น
โอ้ย เดี๋ยวยามเอาโลด
คาดว่าสิได้ยามอยู่ครับ
แม่นจ้ะ พี่น้องผู้เพิ่นใส่ห้องใหญ่
สั่นแนวนี้บ่
เอาโตนั้นมัดเด้ โตมัดไว้เทิงเด้พี่ โตอยู่นอกพี่ แม่น ตอนนั้นโตอันอ้ายโยนให้นั่นเด้ พี่น้องผู้เพิ่นใส่ห้องใหญ่มื้อนี้เพิ่นก็ว่าหมานเด้อ้าย
โอ้ ห้องใหญ่เนาะ
ห้องใหญ่แบบห้อง
ปลาหลวม
หน้าปลาหลวม
วิทย์มันหน้าแน่เลยนะ
เพราะว่าพี่น้องก็ถอดท่อแน่แล้วเนาะ ปลาก็ลงห้องจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ถือว่ายังหมานอยู่จ้ะ พกสองศอกพุ่นเด้ คิดว่าสิหมานกว่าเก่าเด้
น้ำยังหลายอยู่ครับ ยังได้ยามอยู่ครับ
แม่นจ้ะ มื้อนี้เฮาสิได้ตากข้าวแล้วมื้อนี้อ้ายเอ้ย บรรยากาศ
ไหลมาบ่เบิดลงใหม่เอ้ยแม่ว่านี่
ใส่ล่ะ ลงใหม่ตีละนั่น มันยังสิลงไวบ่าแท้ ปลาเข็งแม่นบ่อ้าย
ปลาเข็ง
ลงใหม่
แม่นละ มีกล้อง
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งทางหน้า
เฮ้ย พี่น้อง นั่น อ้ายเอ้ย ลงใหม่ ที่น้ำบุบเบบบุบบิบบุบบิบนี่แม่นปลาจ้ะ พูน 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 เบิ่งแน่พี่น้อง พูนจ้ะ พูน บุบบิบบุบบิบนี่มีแต่ปลา อ้ายเอ้ย ลงใหม่
เพิ่นตื่นเฮาเนาะ
ตื่น เบิ่งแน่ พูน
เบิ่งแน่ครับพี่น้อง
น้ำเฟื่อนนวมๆ พูน พูน
อานางเจ้าเมือ แม่นบ่
แม่น เอ้ย พูน มาหันแม่ปามีซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะ พูน เบิ่ง เบิ่งใหม่อีก
ตื่นคนเนาะ
ตื่นคนจ้ะ อุ้ย สิได้ยามอีกอ้ายเอ้ย พอดีละเฮากะตากข้าวบ่ได้เข้าป่าเนาะ
ครับผม
พาพี่น้องมาทางนาคือเก่า โอ้ย ใจเย็นๆ นะอ้าย ขาบ่เที่ยงคือเก่าได้ ก็สิได้หาหมออีกอยู่จ้ะ พ่อปามี วันที่ 5 มกราหมอนัดจ้ะ ก็นัดเบิ่ง เบิ่งมื้อเพิ่นว่าเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
สิได้มื้อผ่ามื้อใดจ้ะ บางคนเพิ่นก็ว่าบ่ต้องผ่า ย่างได้อยู่จ้ะ แต่ว่าผู้ใช้ชีวิตก็ว่าใช้ชีวิตแบบระมัดระวังเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
แต่ก็ไปป่าไปภูได้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ปลาเล่นกลางเว็นเลยอ้ายเอ้ย แต่ว่าก็สิเป็นปลาเข็งแล้วนี่ เพราะว่ามื้อนี้น้ำหลายกว่ามื้อวานเนาะ
แม่นครับ
น้ำกำลังมา มื้อวานน้ำมาบ่ทันฮอดเด้ น้ำในงานนายังติงอยู่จ้ะพี่น้อง ปลาจ้ะพี่น้อง พูน พ่อปามี อยู่หน้าตอนพุ้นจ้ะ น้ำยังไหลจ้ะพี่น้อง ได้ยามอีกจ้ะ ปลาในงานนาก็ยังเล่นอยู่จ้ะ พ่อปามีว่าสิไปเปิดท่อจ้ะ เปิดงานที่ใส่นี่แหละจ้ะพี่น้อง ใส่แยง น้ำหลายเพิ่นว่าเปิดออก โอเคบ่ มีปลาบ่ทางนั้น
หลายคือกัน
พุ้นละ ไปหาของปู่พุ้นละ ของปู่เฒ่าพุ้นละ <laughs> ปลาหยังอ้าย ยังสิมีปลาซิวยามนี้ <laughs> บ่แม่นปลากระเดิดบ่ล่ะ
ไปครับพี่น้อง เฮาก็สิอวยออกเมือครับบัดนี้ ไปเบิ่งผลงานอีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้านแล้วเนาะ
ไปเบิ่งว่าสิจักโล แม่ปามีว่า
ปลาก็ยังเล่นอยู่ดอกครับพี่น้อง ยังมีอยู่ครับ ก็ลุ้นกันอีกมื้ออื่นครับพี่น้อง
โอ้ ลุ้นจะน้ำเบิดพู้นแล้วอ้ายนี่
<laughs> ว่า พู้น ลุงเสียอยู่พู้นครับ อยู่เทิง เพิ่นมานำกระแทเนาะ
เอากระสอบมาว่าสิหาบพู้นเด้อมื้อนี้
<laughs> สิได้หาบอยู่ดอก จักมื้อใด นี่ว่าสิเบิดแล้วบ่ ตามที่เบิ่งนำหน้าตอนนี้ ยังมีอีกอยู่ดอกครับพี่น้อง ยังหลายอยู่ครับ ปลาเฮา ปลาหน้าตอนครับ
เป็นจังได๋ สัมผัสเอง
น้อยกว่าเมื่อวาน
น้อยกว่าเมื่อวานอยู่ ยังวะ 10 ยังวะ เมื่อวาน 12 เอาไปลุ้นกันอยู่ตาซังพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง เรียบร้อย เบิ่งไป แม่ปามีว่า 10
10 น้อยๆ
นั่น
เพราะว่าเบากว่ามื้อวานครับ
แม่นจ้ะ
ส่วนมากก็สิเป็นปลาเข็งกับปลาค่อเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เปิดแฟลชง่าย มืด จะมืดบ่มืด มืดไปก่อน
ผลงานเฮาของวันที่ 8 ครับพี่น้อง หลังพายุมื้อหนึ่งเนาะ หลักๆ กับปลาเข็งเลยแหละครับ กับปลาค่อเนาะ
จ้ะ
แยกออกบ่แม่น
แยกไป
เบิ่งปลาค่อสิหลายปานใด
ไปปลาค่อเนาะ ปลากระเดือดก็มีเด้นี่ ตัวนี้ปลาดุก เอาออกเลยเนาะ
ออกไว้นำกันกับปลาค่อนะ
บ่ปานใดดอกอ้าย มื้อนี้ปลาเข็งหลาย
สิได้ประมาณโลหนึ่งอยู่ดอกครับปลาค่อ
แม่นจ้ะ อันนี้ตัวไข่แน่อยู่ คู่มื้อนี้น้อยเนาะปลาค่อเนาะ
แม่นครับ คันหลาแน่บ่ว่าปลาหยังครับพี่น้อง เพิ่นสิตัวน้อยแน่
ก็คือหัวปีนี่ไข่อยู่
คันลงแต่พร้อมน้ำหัวปีนี่ โอ้ คักอยู่ครับ
หอยปลารดยังมีอีกเหรอ
แต่ละมื้อก็ปลาคนละแบบเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
คันปลาดุกก็ปลาดุกเนาะแม่นบ่แม่
จ้ะ
นี่ส่วนมากก็สิเป็นปลาค่อแหละครับ แต่ว่าเพิ่นยังในกะนาบ่หลาย กำลังถามหามื้อวานเนาะ
จ้า
ปลาค่อไปไสเบิด พ้อเลยครับมื้อนี้ โอ้ย หลายเติบอยู่ตัวนี่ กว่าโลหนึ่งอยู่ดอก
กว่าอยู่ดอกเอ้ย
โอ้ กว่าหมู่เลยเนาะ
กว่าหมู่ กว่าหมู่ คันบ่เฮ็ดเพิ่นแห้งมันก็บ่อันปานใดเด้ปลาดุกก็เด้อเนาะ มันก็บ่มักใส่ บ่มักใส่ความรุนแรงเนาะ
คันแบบบังคับเพิ่นแน่
โอ้ คือสั่นใส่ปลาค่อ
แล้วแต่
ปลาค่อแม่บ่
มีแต่รุ่นตากแดด ส่ำนี้ตากแดดเนาะ
แม่นจ้ะ มันปลาเต่าเนาะ
โอ้ย หลายเติบอยู่เด้อ
ก็ยังว่าปลาค่อหลายเด้มื้อนี้
เอา ลุ้นเบิ่งมื้ออื่นสิมีบ่ครับปลาดุก
ลุ้นไปมื้อต่อมื้อจ้ะพี่น้อง
ปลาดุกเพิ่นมักน้ำหน่อยๆ นี่ครับ
คลิปแม่ปามีนี่ใหม่สดทุกวันเด้อ มีก็ได้ลง บ่มีก็บ่ได้ลงเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เบิ่ง
นี่คันแม่ส่ำนี้เบิดเนาะ
โว้ย
ปลาเข็ง
แม่ส่ำนี้เบิดก็แก้วเบิดแล้ว เบิ่งติล่ะนี่ปลาค่อเด้นี่
<laughs>
ปลาค่อเด้นี่พี่น้องนี่
โตเพิ่นขึ้นมาไข่หลาแล้วครับพี่น้อง
แต่ว่าบ่มีปลากดเนาะ
บ่มีครับ หอยเฮา
แต่งกันนะเนาะ
เพิ่นบ่ขึ้นมาครับ เพิ่นบ่มักอยู่นำงานนาเด้แม่ปามี บ่คือปลาค่อปลาดุก
โอ้ แน่นอนนี่ก็เต้นดีแท้วะ เป็นจั่งใด เป็นเอียงเนาะ
เคลียร์เอาในนี้ซะก่อน
ไปเลย เพิ่นแยกออกไว้จั่งซี้ก็ดี ก็ให้เฮ็ดจั่งซี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ทุกมื้อจ้ะ
ไปแล้ว
ตัวเก่านี่บ่
บ่มีน้ำเพิ่นก็ไปได้เด้ครับ ปลาค่อ ก็เพิ่นสิยากลงนี่
เริ่มเก่ง
ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะแม่ปามี แม่นจ้ะ เดี๋ยวก็สิค่อยคัดเลือกอีกเทื่อนึงละครับ ผลงานเฮา นี่ปลาค่อปลาดุก นี่ส่วนมากก็สิเป็นปลาเข็งแล้วครับ มา 3 โลอยู่ อู้ เต้นไกลแฮง
ครับเนาะ โอเค ผลงานจ้ะพี่น้อง แยกออกเรียบร้อยจ้ะ มื้อนี้ก็สิได้ปลาเข็งแล้วก็ปลาค่อเนาะ
ครับผม
ปลาดุกบ่หลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ปลาค่อก็ใส่ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละจ้ะ โอ้ ดีเด็ดตัวหนึ่ง
จั่งลุ้นนำกันมื้อใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ ผลงานในวันที่ 8 พฤศจิกายนจ้ะพี่น้อง ได้ 10 โลหน่อยเนาะ
ครับผม
จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า